สวัสดีค่ะ แรนดอมวันนี้ก็คือ ผลลัพธ์จากการกระทำดีของคุณ กำลังจะส่งผลถึงคุณนะคะ ผลลัพธ์ของการกระทำความดีของคุณกำลังจะส่งผล ถึงคุณในเรื่องอะไร ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ใบที่หนึ่ง โอ้ จำใจ ใบที่สอง ชีวิตดี ว้าว ใบที่สาม โอ้โอ กระทันหัน ค่ะ เข้าใจแล้ว พลังงานของคนที่เข้ามาชมในวันนี้นะคะ อาจจะมีอยู่ใน สภาวะของการที่ อืม จำเป็นจะต้องจาก ไม่ว่าจะเป็นการที่จากคนรัก หรือจบกับคนรัก หรือ จบกับสถานที่ทำงานตรงนั้น นะคะ แบบ ปุบปับฉับพลันด้วย แบบที่คุณไม่คิดว่า อุ้ย ฉันจะต้องจบตอนนี้เหรอ ฉันจะต้องเดินจากไปตอนนี้เลยเหรอ อะไรอย่างนี้ บางคนนะคะ บางพลังงานนะ จะรู้สึกว่า มันจบเร็วเกินไปหรือเปล่า แต่การจบครั้งนั้นจะทำให้ ชีวิตดีค่ะ ชีวิตคุณจะดีค่ะ อืม จริงๆแล้วมันไม่ได้จบแบบ ปุบปับฉับพลันหรอก ภาวะเนี้ย มันเป็นมานานและเรื้อรังมานานแล้ว แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่จะต้องจากกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่รู้สึกว่า ระหองระแหงกันมาตลอด ไม่เข้าใจกันมา นานและ พยายามจูนก็แล้ว พยายามปรับก็แล้ว ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะจูงมือกันเดินต่อไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้น สภาวะตอนนี้เลย จะทำให้คุณได้ ตัดขาดตัดใจจากเขาและเดินจากจากมา แม้ว่าจะยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่บ้าง แต่ จะทำให้คุณ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณจะรู้สึกดีขึ้น คุณจะรู้สึกปลอดโปร่ง สดชื่น โล่งสบายขึ้น หรืออีกไม่ใช่เรื่องของความรักก็อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ทำงานที่คุณรู้สึกว่า มันแย่แล้ว มันไม่ไหวแล้ว ถูกกดขี่ ถูกเอาเปรียบ มาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเช่นกันที่คุณจะได้ ตัดใจจำใจจากจากตรงนั้นเพื่อเดินหน้าไปสู่สิ่งที่มันดีกว่า เพราะคุณเป็นคนดีแล้ว คุณเป็นคนดี คุณได้พยายามแล้วค่ะ พยายามที่จะประนีประนอมทุกทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรักหรือเรื่องของงานการก็ตาม คุณพยายามประนีประนอมมามากแล้วค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อยกับมันมากแล้ว เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะเป็นภาวะที่จำใจจริงๆ ก็เป็นภาวะที่ต้องจำใจและเดินจากค่ะ แบบปุบปับด้วย กระทันหันเลย แบบไม่ทันตั้งตัว จะมีบางสิ่งบางอย่างบีบให้คุณแล้วแยกเลย แต่การแยกครั้งนี้จะทำให้คุณดีขึ้นนะคะ มาค่ะ ผลดีของคุณเนี่ยกำลังจะได้รับแล้วค่ะ จากการที่คุณกระทำความดีมาโดยตลอด ผลลัพธ์ของการที่คุณได้ทำความดีกำลังจะส่งผลถึงคุณแล้วนะคะ มาดูค่ะ เรื่องแรกคืออะไร อ๋อ จะ จะ จะดูด้วยไพ่ทาโร่ มาดูค่ะ เรื่องแรกคืออะไรคะ การที่คุณทำความดีมาตลอดแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณแล้วค่ะ อุ๊บ หล่น อืม The Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วจริงๆค่ะ คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลลังเลใจเลย จะมีสภาวะทำให้คุณต้องเดินจาก คุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณเดินจากออกมา สุดยอด The World เห็นไหมคะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห รัวหน่อยนะ สุดยอดเลย ไม่ต้องรู้สึกเสียใจกับการเดินจากครั้งนี้เลยค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ The Wheel of Fortune ที่คุณจะได้พบกับความสำเร็จ ความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง The, The Emperor รับไหมคะ ตัดสินใจเดินออกมาเลย ไม่ต้องเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณแล้วค่ะ การที่คุณทำความดีมาตลอด และตอนนี้กำลังส่งผลให้คุณแล้ว ด้วยการที่เดินจากมาและพบเจอกับความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือผลลัพธ์จากการทำความดีของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ